อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะคุณสุภาวดีที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาของเราค่ะต้องบอกว่าในอำเภอหาดใหญ่เนี่ยมี
ค่ะ
location สวยๆมากมาย
อืม
ต้องบอกว่าข่าวดีค่ะเพราะว่าดารานักแสดงชาวสิงคโปร์ค่ะเขามีการชื่นชอบเมืองหาดใหญ่สงขลากันมากนะคะหลังมีโอกาสยกกองกันเข้ามาถ่ายทำซีรีส์เรื่อง
ค่ะ
The Richest ค่ะ บริษัท Mediacorp สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศสิงคโปร์นะคะได้ยกทัพทีมงานนักแสดงนำที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศฮ่องกง สิงคโปร์ และก็มาเลเซียค่ะมาถ่ายทำซีรีส์เรื่อง The Richest ซึ่งใช้พื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่และอำเภอสงขลาเป็นสถานที่ถ่ายทำตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมเป็นต้นมาค่ะโดยมีทีมข่าว NBT ภาคใต้ของเรานะคะได้มีโอกาสบุกเข้าไปในกองถ่ายแล้วก็ได้พูดคุยกับนักแสดงนำของเรื่องถึงการเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยค่ะ
ซึ่งเหล่านักแสดงนะคะได้เล่าว่าเพิ่งมีโอกาสเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเป็นครั้งแรกค่ะ โดยเฉพาะเมืองหาดใหญ่และจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นเมืองที่สวยงามอาหารอร่อย มีวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ มีแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เหมือนกับสิงคโปร์ทั้งยังทันสมัยด้วยนะคะโดย location ที่ได้ใช้ในการถ่ายซีรีส์นั้นบรรยากาศดีค่ะ ทั้งที่ตลาดน้ำและที่เกาะยอ ส่วนที่สำคัญเลยก็คือคนไทยมีความเป็นกันเอง มีน้ำใจ ได้รับการตอบต้อนรับนะคะที่ดีตลอดการเข้ามาถ่ายทำซีรีส์ หากมีโอกาสนะคะจะเข้ามาท่องเที่ยวอีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ
So it's my first time filming in Thailand and also filming in Hat Yai. It's been a great 10 days here. I think we've managed to film at iconic locations and landmarks in Hat Yai, and I believe that the Singapore audience would get to see how pretty that we've been to. You get to see how diverse Hat Yai is. There are places that are very modern, like Central, a big mall, similar to Singapore, and then there are places that are very cultural. I remember going to this floating market, right? And we managed to see this traditional dance that was woven into our filming.
This is the first time I'm in Thailand to do filming. I really enjoy the process because the Thai team here really took good care of us. I really enjoy the interaction with the Thai people here. People are really friendly, helpful, and food is awesome as well. So this actually brought me back to the days where I came here when I was still in high school.
ถือว่าความมีมิตรไมตรีของคนไทยนี่แหละค่ะที่เป็นสิ่งดึงดูดนะคะ
ค่ะ
ที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะได้เข้ามาท่องเที่ยวเมืองไทยนะคะ Land of Smile นั่นเองค่ะ